สวัสดีครับเพื่อนๆชาว SiamTab วันนี้นะครับ เราก็มางานเปิดตัวสมาร์ทโฟนของ BenQ นะครับ
ครับผม
ซึ่งจริงๆแล้วจะมีเปิดตัวพร้อมกันถึง3รุ่นเลย
สามรุ่น
แต่ว่า F5 นี้เราเคยรีวิวกันไปแล้วนะครับ
ใช่
แล้วก็ตัวใหม่2รุ่นที่มาในวันนี้ก็จะเป็น BenQ B502 นะครับตัวนี้ นี่ B502
อืม จุดขาย
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น B70 นะครับผม ตัวนี้ก็เขาบอกเป็นสมาร์ทโฟนนะครับ แต่ว่ามีหน้าจอ 7 นิ้วเลย
อืม
นะครับ
ก็จุดขายทั้งคู่แยกกันชัดเจน
ยังแยกกันยังไงครับ
ก็ตัวนี้เขาบอกว่าเน้นเป็นเรื่อง stylish ก็คือบางเบา
ใช่แล้วก็เริ่มที่ตัวนี้ก่อนแล้วกัน B502 นะครับ
อ่า โอเค
ตัวนี้ก็จะอย่างที่บอกคือมันบางและเบามากๆเนี่ยครับความบางของมัน วัดได้ก็จะอยู่ที่ 6.99 ก็ประมาณ
99
7 มม.นะครับ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ 125 กรัม ซึ่งถือเรารู้สึก
โคตรเบาเลยครับ
เหมือน เบาจริงๆ นี่ไม่ใช่เครื่องนี่ครับ เดี๋ยวมองว่ามันใช้ได้นี่
อืม
<laughs> โอเคสำหรับตัวนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ หน้าจอขนาด 5 นิ้วเป็น
ครับ
IPS นะครับ ความละเอียด HD
HD ครับ
1280 x 720 นะครับ ชิปประมวลผลที่ใช้นะครับ เป็น MediaTek MT 6582
ครับผม
ความเร็ว CPU แบบ Quad Core 1.3 GHz นะครับ
ใช่ครับ
แรม 1 GB ROM ให้มาเท่าไหร่ครับ
4กิกครับ
ROM 4 แล้วก็สามารถใส่ micro SD card ได้อีก
ใช่
32 GB ครับผม
รองรับ2ซิม
ใช้งานได้ 2 ซิมเป็นซิมใหญ่ใช่ไหม
ใช่คือซิมหนึ่งจะเป็นซิมใหญ่ซิมสองเป็นไมโครซิม
ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโดยรวมก็ลองสเปคลองลงมาจากตัว F5 นะครับ
ใช่ครับ
แต่ก็ถือว่าใช้ได้เลยเท่าที่เราลองดูในงานนี่ก็ลื่นไหลดี ซึ่งราคาตัวนี้เปิดมาที่
5,600อ่า
5,690บาทนะครับ
ประมาณนั้น
อันนี้ยังไม่รู้เป็นทางการหรือยัง
ใช่
น่าจะราคาขายเลยใช่ป่ะ
ใช่น่าจะประมาณนี้แหละครับ
แต่ไม่รู้ว่าจะมีโปรโมชั่นอะไรอีกหรือเปล่านะครับ
ใช่
นี่ก็จะเป็นตัว B502 นี่ไม่ให้ดูฝาหลังเลย
ดูรอบๆตัวเครื่องนิดนึง
อันนี้แสงมันเข้ามากไป แสงมันจ้าไปอ่ะ
อ่าโอเค
อันนี้ก็ตัวนี้จะเป็นเหมือนตัว demo อยู่นะครับ
ถ้าตัวจริงเขาจะประมาณนี้แต่อันนี้เขาไม่ได้แกะไงเลยไม่อยากหยิบมาให้ดู
อันนี้สีมันจะคนละโทนกัน
ใช่
อันนี้เป็นแบบด้าน
อันนี้ออกเงาเงานิดนึง
ครับผม
ก็กล้องหลัง13ล้านพิกเซล
ใช่ กล้องหลัง 13 ล้านพิกเซล
กล้องหน้า5ล้านพิกเซล
มีแฟลช กล้องหน้า 5 ล้านเลยตัวนี้
ใช่
ถือว่าโอเคนะ กับราคา นี่ครับ ข้างๆก็จะเรียบๆไม่มีอะไร นี่เป็นปุ่มเพิ่มลดเสียง
ปุ่ม power อยู่ที่เดียวกัน
ใช่ โอเคครับ ก็มาดูต่อที่ตัว B70 นะครับผม ตัวนี้ก็
เป็นแท็บเล็ตโทรได้ขนาด7นิ้วครับ
ผมคิดว่ามันเป็นแท็บเล็ต แต่เขาบอกว่ามันเป็นสมาร์ทโฟน
ใช่
ก็โอเคครับ ก็ดูสำหรับสเปคตัวนี้จะใกล้เคียงกันเลย
คล้ายๆกันเลย
แต่ตัวนี้จะเป็นหน้าจอ 7 นิ้ว
7 นิ้ว
ความละเอียดก็เป็น HD
เหมือนกันแต่ CPU คนละตัว
เป็น
ก็เป็น6582แต่ว่าเป็นรุ่นเทอร์โบก็คือ6 1.6 กิกะเฮิรตซ์
คือตัวนี้จะแรงกว่าเป็น
แรงกว่า
Quad Core 1.6 ตัวนี้เป็น
ใช่ครับ
1.3 นะครับ
ใช่
แรม 1กิก
1 กิกเท่ากัน ROM 8กิก
แล้ว ROM ครับ นี้ ROM ให้ ROM มา 8
รองรับ micro SD card เหมือนกันเลย
ใช่ครับผม ก็ สำหรับขนาดความบางก็ถือว่าก็น้ำหนักโอเค
ประมาณ 10มิลได้มั้งตัวนี้
สำหรับแท็บเล็ต ตัวนี้ประมาณ 9.4 นะครับ แล้วก็น้ำหนักอยู่
น้ำหนัก
210 กว่ากรัม
แต่ถือแล้วรู้สึกหนัก
ก็รู้สึกว่าหนัก
ไม่รู้เป็นเพราะเราถือไปตัวนี้มาก่อนหรือเปล่า125 กรัม
น่าแต่วัสดุก็ถือว่าโอเคนะ เหมือนจะเป็น
ใช่ พลาสติก
พลาสติก แต่ว่ามันดูแน่นอะ
แต่ ประกอบมาแน่นดี
แน่นหนามาก ด้านหลัง นี่
ฝาพลาสติก
พลาสติกแบบมุก
เนื้อเงา
นี่ลำโพงนะครับ โลโก้นี้
น่าจะแกะฝาได้นะผมว่า
ตัวนี้กล้องมาให้เท่าไหร่ครับ
น่าจะ5 ล้าน
กล้องหน้า5 ล้าน อ๋อ กล้องหลัง5 ล้านครับ กล้องหลัง5 ล้านพิกเซล กล้องหน้า2 ล้านนะครับ
เดี๋ยวมันน่าจะแกะได้ลองหามุมดู
แต่ตัวนี้มันเป็นเครื่องทดสอบอยู่ ผมแกะออกมาก็ยังไม่นี่อยู่ดี
เออว่ะ แกะไหมหรือไม่ต้องแกะ
ไม่มีที่แกะ อ๋อนี่
ตัวเนี้ย
นี่ครับ แบตเตอรี่ขนาด 3,500 มิลลิแอมป์นะครับ
ขนาดใหญ่มาก
แต่ในนั้นเขียนว่า 3,000
ๆเนอะ
ก็นี่ครับ รองรับได้2ซิมเหมือนกันซิมขนาดใหญ่
เป็นซิมขนาดปกติ
ที่ micro SD card จะประมาณนี้ โดยตัวนี้ราคาถูกกว่า
ถูกกว่า
อยู่ที่อะไร 4,900 ใช่ไหม
4,900 บาทถ้วน
ก็ถือว่าราคาประหยัด
ใช่
อีก2รุ่นนะครับที่ออกมา
เราลองเปิดกล้องให้ดูไหมเพราะเราพูดถึงกล้องเรายังไม่ให้ดูเลย
กล้องอันนี้มันเป็นอะไรไม่รู้ใช้ไม่ได้
อ๋อตัวนี้เขาบอกว่าเป็นตัว Engineer Test นี่อันนี้ตัวจริงๆ
ก็ไว้ต้องรอดูในรีวิว
ใช่
กันอีกทีนึงแล้วกันนะครับ นี่5 ล้านกล้องหน้า นะครับ แล้วก็สำหรับวันวางจำหน่ายนะครับ ก็ตัว B502 นะครับ จะวางขายภายในเดือนหน้าคือเดือนพฤศจิกายน ส่วนเจ้าตัวนี้ดูเหมือนว่าจะมาต้นปีหน้าเลย ก็คือเดือนมกราเลยนะครับ
ครับ
ราคาก็อย่างที่บอกไว้ตัวนี้
600
5,690 ส่วนตัวนี้ 4,900 นะครับ แล้วยังไงก็ต้องรออัปเดตอีกทีตอนวางขายครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ